เออไม่ได้ดูไอ้เงินเลยนะได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้เงินมันได้ยากบอกเลยอะ
เหรอ
เงินหายากมากในเกมเนี้ย หายากกว่า พับจี อ่ะมีดเหมือนเดิม วันนี้เล่นมีดตลอดอ่ะ
มีกดอะไรกดสอง อ๋อกดสองเป็นมีดโอเค
หนึ่งก็ได้ กดหนึ่ง
คิวไปดิ เฮ้ยด้านหลังวะ อือหือ
ว่าเอาแครอทมาฝาก
ไม่มีตัวข้างหลังมาว่ะ
มันเกิดข้างหลังไง ว่าเอาแอะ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  อยากไอเออไออิน อาอีอีอาอิน พ่อใช้มีดเถอะ
เกือบตายว่ะ
ยิงแทบไม่โดนเลยนะ มีด อี พี I love มีด เฮ้ยจะตาย เฮ้ยระเบิดนิวเคลียร์ต้องไปแล้วไม่อยู่นะพ่อสามารถเราสามารถใช้ระเบิดนิวเคลียร์ได้
เหรอ
เดี๋ยวนะไปที่ปลอดภัยก่อนแล้วค่อยใช้
ไหน
เดี๋ยว กำลังจะใช้ ระเบิดนิวเคลียร์
ไหน
ทำงานเฮ้ย หัวนิวเคลียร์จึบจึบจึบพอดู หัววาย
มันจะลงฝั่งมันหรือเปล่า
ลงฝั่งมันเราไม่ตายถ้าเราโดนอ่ะ สโลไหมล่ะ ตายหมด ตายหมดฮะ จะหลบยังไงก็ตายอ่ะ
เหรอ
ว่าเอาเกอดอะอะอยากไอเออไออินว่าอีอีอาอิน ยิงยากจังฟันยากด้วย มันจะล็อกเป้าเอง ว่าเอาแครอทอะอะ อยากเออได้อิน ว่าอีอีอาอิน
จังหวะ reload กระสุน โอ้โหโหจัดรัสเซีย อู้ไอไออีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหไออีกแล้ว
ฮะ
ตลอดเลย
อะไรตลอด <laughs> Grenade Launcher นะ
ไอบอกได้เวลาใช้เลยใช่ไหมได้เวลาใช้
ใช้นิวเคลียร์ก็ต้องใช้ grenade launcher สิ
เออ แล้วของพ่อมีอะไรบ้างอะ มีไหม
อ้าว อ๋อพ่อ พ่อต้องฆ่าได้สามสิบเก้าโดยไม่ตาย เอ้ย
เหรอ
พ่อต้องฆ่าได้สามสิบขึ้นไป พ่อต้องฆ่าให้ได้สามสิบและพ่อต้องไม่ตายด้วย
เหรอ
หนูไม่ตายสักครั้ง
โอ้โห
ดู damage สิ ดูคะแนน <laughs> ดูท่าทางบทนี้น่าจะสนุกสุดแล้วนะ
สิบสอง อะไรสิบสอง
สามหกห้า